พิเศษไส้ มา นี่ผักกันต่อนะครับ โอ้โห เอาเนื้อออกมา ดำๆเอาออกนะจ๊ะ จ้า ท็อปปิ้งไส้ต่อนะครับ จัดไป เดี๋ยวเติมไส้หน่อยนะ
แล้วถ่ายเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟมาไส้มาเขาไปเติมไส้
ต่อด้วยเกาเหลาเอ็มนะครับ แต่ว่านี้ยังไม่เสร็จเราก็ต้องทำให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็ส่งลูกค้าให้เสร็จเป็นออเดอร์ไปนะครับ โอเคขอพริกกระเทียมหน่อย ข้างล่างมีอีกปะ เอามา 2-3 อันก่อนเอามาใช้ก่อน โอเคนะครับ ลูกค้าคิวที่44ครับพิเศษไส้ครับอ้าวพี่นิก
เลย
สวัสดีพี่ โอ้โหได้ลงคลิปเลยเนี่ย <laughs>